เสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 หน้าเวทีบ่ห้องเขาหอบเอาก็ได้ดอกสู เสียงดังๆ ปรบมือดังๆให้กำลังใจลูกสาวลูกชายผมแน่เออจังสี่เนี่ยแม่น้องมันจังคึดคนอยู่ดีมีแห้ง สมความคึดฮอดกันได้มาหาพี่น้องมื้อนี้ ฐานะจนอายโดนเหยียดยามมาก่อนเมื่อเมื่อที่เด่นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคอำนวยเมื่อสาวคนสวยเจ้าหันมาใส่เอวลอยมีคุณค่าได้เห็นมากกว่าขาอ่อนหน้าของแม่ขาวจังก่อนแล้วใจอายซอยผู้ใดที่ว่ากล่าวหาว่าบ่เรียบร้อยว่าแค่อายคนตำต้อยขอบคุณเอลอยหลายๆเด้ออีหลีเด้ออีหลีเด้อเห็นเลิฟเลิฟเบิ่งตาข้าง ตาข้างยางสนทางได้จอบเบิ่งแต่มองหึงนักบ่ได้ บ่ได้ยานที่อายว่าบ่ควรว่าบ่ควรยานที่อายว่าบ่ควร เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก้อยอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษได้หลายที่อายมองหนังเกินความจำเป็นเป็นหัวสะดือเย็นยันหนาวสั่นเลยบ่อายอายเจ้ามีน้ำใจเปิดโปงผิวให้ลมตาเพื่อชีวิตให้มีชีวาดูแลสายตาผู้ยากไร้ว่าแม่นหัวหมูลงเป็นชนตรูด้านจิตใจอย่ามองก็เป็นกระใสเติมแรงแรงใจได้สู้งานบอกคิดบ่ฝัน บอกคิดบ่ฝันมาเล่นงานคืออาย คืออายสาวคนไทยเมืองไกลห่างเห็นน้ำทางกลางเว้น ห่างเว้นคือเห็นอายบ่แม่นคนบ่แม่นคนคือเห็นอายบ่แม่นคนมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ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  โลกนี้กลายหมนเพราะว่ามีคนแบบเนื้อคลอยขอบพระคุณสาวเอลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นบุญตา ให้คนคืออายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโศภาถึงใจให้ลืมปัญหาวันละเวลาก็เกินพอดีอยู่เนาะ ดีอยู่เนาะ ก็ยังขอเอาไว้ ไว้เอาไว้ยันเปิดหลายอายเป็นห่วงยันคุณใจบ่ควรบ่ควรเขาปองรายระวังทางระวังทางเขาปองรายระวังทางให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ ผู้ใดปมมือคอยมีแจ็คพอตให้เป็นเศรษฐีคอนปีใหม่ครับผม ผู้ใดนั่งเทียงที่รีเฮ็ดหยังก็ให้ลืบทุนเด้อสาธุ โอ้ยน้อง โดนเทือได้มาหอดมาพ่อพี่น้อง เอาเป็นเป็นหยังก่อพี่น้องม่วนนี่มันเป็นตะยากแท้ คอยเว้าคอยจาเรื่องใดก็ได้ มาเอาหันไปแม่ยิ่งแขวบัดนี้เอายิ่งแขว จ้าขอบคุณหลายๆจังสิละผู้สาวข่อยมีแต่รุ่นนี่
อีแม่ว่าอย่าปากอย่าปากว่าซั่น
แม่
ปากไทยเดียวไทยเดียวกัน
มัตตบานใดล่ะผู้จังเสีย แม่มัตตบานใด
โอ้ย อยู่นี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะอยู่รอวัน น้องไผ่นี่ล่ะค่ะ
อยู่อยู่บ้านหนองไผ่อันไทบ้านหนองไผ่มีอยู่ที่ผู้จังเสีย เออขอบคุณหลายๆครับขอบคุณรางวัลน้ำใจรอยยิ้มเสียงปรบมือนำใจไม่ตีพี่น้องกำลาไซพี่น้องกาฬสินธุ์หรือพี่น้องจากไกลจากไกลนะครับวันนี้มาเฮ็ดผ้าป่าร่วมกันนะครับเป็นงานมหากุศลทั้งด้านพี่น้องคณะเจ้าภาพได้ให้โอกาสให้ความเชื่อใจไว้วางใจกับหมอลำใจเกินร้อย แม่ มันเป็นอย่างมันคือมืดคักเลยเนี่ย โทรศัพท์มันบ่แม่นพ่อเปลี่ยนหรอตี มันนี่สิท้ายให้ มาใส่เบิ้งกันน่ะ มันรุ่นใดล่ะเนี่ย เออเขาใส่ ไอโฟน สิบเจ็ดเลยเนี่ยแม่จ๋า เอายิ้มยิ้มเอาเอาไล่นี่ก็มืดคือเก่าอยู่
แม่เงินขายเข่าไปซื้อเครื่องใหม่เด้อแม่เด้อ
โอ้นี่แกล้งแล้วแกล้งแล้วโอ้ โอ้ครับครับเอาให้หอมแก้มทีนึง
โอ้แล้วได้เปรียบหมู่เว้ย
นี่ยังล่ะแม่
หน่อยวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลา
ครับผม
การออกภาษาวัดลองคำ
โอ้ครับวัดล่องค่ำมื้อนี้มาเอาใบสัญญาแล้วที่จริงจองกันไปโดนแล้วเนาะนะครับวัดล่องค่ำที่จริงมาหลายเถื่อปีหน้าก็สิได้พอคือการงานออกพรรษาวัดร่องคำนะครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมพี่น้องเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยสอดแจ้ง ครับขอบพระคุณนะฮะคณะกรรมการวันนี้มาเฮ็ดสัญญาเบ้าเรื่องงานของเฮามื้อนี้นะครับเป็นงานพระป่าสามัคคีนะครับวัดหนองไผ่ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ขอกราบขอบพระคุณคุณแอร์ผู้ประสานงานนะครับคณะผู้นำชุมชนตลอดฮอดนะครับพี่น้องชาวหนองไผ่ทุกครอบครัวมื้อนี้ได้ให้โอกาสและก็เมตตาหมอลำใจเกินร้อยได้มาสมโภชประดับเกียรติในงานมื้อนี้เจ้าภาพใจดีหลายนะมาต้อนรับตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาฮอดมาถึงขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการวัดคณะกรรมการชุมชนเช่นเดียวกันเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกหน่วยทุกนายเอาผลงานใหม่มาฝากมาตอนพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำปีที่สิบของหมอลำใจเกินร้อยการแสดงยังหลากหลายแต่ก็ยังคงความเป็นลำเรื่องตะกอนน้องขอนแก่นสลับกันกับรายการเตยอีแม่เพิ่นไปจ่ายเงินตั้งแต่หกโมงแรงพุ่นได้เพิ่นมาเตยหลายๆในเด้อว่าสั่นใส่ขอเสียงคนมาเตยนะครับ เมื่อนี้บอกให้พี่น้องเมื่อเด้อเซอเตยจนแกล้งโคโลพุ่นละ
อันผู้มักเตยทั้งหน้านี่แม่นสิลุกน้ำหมู่บ่ก็ฮือ
จากละคนละมานอนเฝ้าหมอลำตั้งแต่เว้นให้ นอนก็บ่ว่าอย่างนี้แต่ว่าจะกองคนใส่หมอลำเนี่ยนะ แล้วมึงเนี่ยผู้ไหนเห็นบ่ป้านนอนอมแขวจุลูอยู่ แม่ อีแม่ แม่ ปลูกแล้วเนี่ยน่ะเราเป็นให้เป็นดีแนวใดเนี่ย แม่ จะนอนเอาเลขถือนอนแนวใด เออ นะมานอนเฝ้าก็บ่เป็นหยังดอกไข่ก็ซุ่มบ่ออกมาเนาะแม่เนาะ นะบ่ให้เมื่อเด้อผู้ใดนอนมื้อนี้ก็เอาผ้าห่มมาเฝ้ากันหน้าเวทีนี่ล่ะบอยศิริชัยสิอยู่กับพี่น้องจนว่าแกงโคโลนะครับหกโมงเช้าจังค่อยหนีจากกันเมื่อคืนงานไหมนะครับเลิกเที่ยงคืนมาหามาหอดพี่น้องตั้งแต่เช้า
แม่นครับ
นะครับแล้วมื้ออื่นไปต่อไปใส่ละมื้ออื่น
ทวัดบุรีครับ
มื้ออื่นไปทวัดบุรีบ่ไกลห้วยลำฮอดเจ็ดโมงมันสิเป็นหยังบ่ล่ะ
อีแม่ที่อยู่ฮอดเจ็ดโมงบ่แม่
สิมีผู้อยู่กับหมอลำฮอดเจ็ดโมงเช้าบ่ อย่าถัวกันเด้อย่องขึ้นคืออย่างนี้เนี่ย หมอลำนี่มักย่องเทเดนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆอีกหนึ่งผลงานโชว์พิเศษสิบปีหมอลำใจเกินร้อยครับ